ช็อป item ที่เราชอบนะคะ add to cart ไว้ได้เลยแล้วรอเช็คเอาท์กัน
อืม
นอกเหนือจากนี้ค่ะ Crazy Brand Mega Offer นะคะลดสูงสุด
ครับ
90%นะคะ ก็กดรอได้เลยค่ะ เช็คเอาท์พร้อมกันเที่ยงคืนวันนี้
ทั่วประเทศรู้กันอยู่แล้วว่าเขาลดจริงลดอลังลดแรงมากๆ วันนี้ก็ดีใจค่ะ ที่สำคัญเราเป็นคนอัปเดตเทรนด์สวย
ถูกต้อง
ตลอดเวลา
เราสวยตลอดอยู่แล้ว
เพราะว่าเขามี option ให้เลือกมากค่ะพี่อ๋องทั้งใน LazBeauty เนี่ย Laz Item มีทุกอย่างให้เราเลือกซื้อเพราะฉะนั้นอ่ะวันนี้เราอาจจะแบบแต่งหน้าทำผมทำอะไรเรามี
นี่
option
ครับ
บอกเลยว่ามัน เป็นหนึ่งในอีเวนท์ทุกปีที่ผมรอแล้วกัน
ถูกต้อง
คือผมรู้สึกว่ามันจะมีกิมมิคที่สนุกเสมอให้กับทั้งทางศิลปิน แล้วก็ลูกค้าที่น่ารักของเราทุกคนด้วย ไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์ต่างๆ
ครับ
หรือว่า แฟนคลับของเราที่จะได้ช็อปกันแบบจุกๆ
อืม
เพราะว่าลดแบบอลังการจริงๆครับ
จ้ะ มากมายจริงๆ
วอร์มนิ้วเลยเหรอ
วอร์มนิ้วรอเลย
ยังไงอ่ะ
แล้วที่สำคัญพี่อ๋องนอกจากแบบต้องเตรียมกดให้คล่องนะ
จ้ะ
ตั้งปลุกค่ะทุกคน
ข้อต่อมันต้องเคลื่อนไหวสะดวกแหละอ่ะ
ใช่แล้วเราก็ตั้งปลุกรอเลยแล้วเราก็ดูว่า มีคูปองเราเก็บครบหรือยังคูปองส่วนลดต่างๆ
ครับ
หรือจะเป็น last bonus ที่เขาแจกสูงสุดถึง
อืม จริง
10,000 บาทโอ้
10,000 10,000นี้ต้องเป็นของฉัน
10,000 ของฉันเท่านั้น ของฉันเท่านั้น เรามาสู้กันค่ะว่าใครจะเป็นเจ้าของไป
นิ้วเหมือนกันแต่จริงๆผมบอกว่า
ต้องวอร์มนิ้วเหมือนกัน
วอร์มนิ้วกดโค้ดยังไม่เป็นประโยชน์เท่าวอร์มนิ้วไว้กด last flash sale
นี่
เพราะว่าลดสูงสุดถึง 90% บอกเลยว่า
ครับอลังจริงๆส่วนลดเขาก็เยอะมาก
ไม่อยากให้พลาด
คูปองทุกอย่าง last bonus คือเขามีให้ลูกค้า Lazada จุกๆ อยู่แล้ว
ครับ
ในฐานะตัวแทนของ Lazada ที่บอกเลยว่าเป็นแฟน 11 11 มากๆ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะคะ เก็บกดของใส่ตะกร้าเหมือนใบนะทุกคน แล้วคืนนี้มาสู้กัน
ชอบที่ให้มาสู้กันเพราะว่า10,000ก็เป็นของฉัน
ใช่ไหม
ใช่สิ
ใช่เขาบอกแจกเยอะมากมีเยอะมาก
เราต้องไปแย่งกันหน่อยหนึ่ง บอกเลยนะ
เจอกันค่ะ
สมมติเราซื้อกล้องแบบ 3-4 หมื่น
ไม่อยากให้พลาดเลยสักวันที่คุณครับ
ใช่แล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมทั้งสองคนการันตีขนาดนี้ดังนั้นงานนี้ยิ่งใหญ่จัดเต็มแน่นอน ตัว
ของเขา sample อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
sampling ด้วยนี่ไง
ก็สามารถได้สินค้าไปทดลองเต็มที่เลย
ลาซาด้า11.11ครับความพิเศษแบบเซลล์สุดยิ่งใหญ่อลังการแห่งปีเลยเป็นไงบ้างครับ
ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ Lazada 11 11 เนี่ยมันเป็นเซลล์ที่ลดกระหน่ำที่สุดแล้วในรอบปีก็อยากชวนทุกคนมาช็อปกันเยอะๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาร่วมงานตรงนี้ได้นะคะ ที่ลานพักพารากอนค่ะ ก็มีบูธกิจกรรมมากมายเลย แล้วก็เก็บสแตมป์สะสมได้ทั้งคูปองส่วนลดได้ทั้ง last bonus ที่ลดสูงสุดถึง 10,000 บาทค่ะ ก็ตั้งนาฬิกาปลุกนะทุกคนกดของ add to cart แล้วก็เตรียมจ่ายตังค์กันให้พร้อมค่ะใบพร้อมมาก
เออ เอออยากมีโค้ดพิเศษสำหรับเฟิร์นด้วย
ของใบก็มีโค้ดพิเศษค่ะ
เออ
ใบเฟิร์น11 11 แล้วก็โค้ด CODE นะคะ ทุกคนใช้เป็นส่วนลดกันได้ค่ะ
จ้ะเออ ปกติ item อะไรที่เราชอบแบบเลื่อนกดดูใน Lazada อะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่วงนี้อินกับ LazBeauty ของ Lazada มากค่ะถ้าทุกคนเคยเข้าไปจะเห็นว่าเขามีแบบเทรนด์สวยต้องลองนะ
เออ
ให้สาวๆ อย่างเราแบบมีแรงบันดาลใจในการแต่งหน้าแต่งตัวทำผมเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
ก็ไปดูใน LazBeauty กันได้ค่ะ ไม่ว่าจะแบบชอบ item ทำผมแต่งหน้าแต่งตัวเนาะสาวๆ น่าจะชอบ
จะอ่ะฝากหน่อยครับ11 11 Lazada ครับ
ค่ะ ก็เซลล์ใหญ่ส่งท้ายปีของ Lazada อย่างนี้ก็พลาดไม่ได้นะคะทุกคนก็ Add to cart แล้วช็อปเลยนะคะ
เป็นการมาร่วมแถลงข่าว
อ่า
ของงานที่น่าจะอลังการที่สุดแห่งปีของ Lazada ครับ เป็น Lazada 11.11 แล้วเราก็ยังกำลังอยู่กันที่ Lazada Trendy Space ครับ เป็นพื้นที่จัดงานที่ลานพาร์คพารากอน มีตั้งแต่วันนี้ครับ 10 11 12 3 วันครับ
ครับอย่างต่อก็มีโค้ดพิเศษสำหรับเราด้วยครับโค้ดอะไรยังไง
แน่นอนครับผม ถ้าใครใจดีและมีเวลาขึ้นให้ด้วยต่อ 11 11 โค้ด ขอบคุณครับ
ขึ้น
นี่ไม่สะกดด้วย
เออ เออมีไหมครับ
ตอนนี้สีหน้าพี่ทุกคนคือไม่มีใครคิดจะขึ้นให้เลย
<laughs>
TOR 1111 CODE ครับ
อ่า จ้ะอ่าไปกดกันได้
เนาะพอใจเนาะ
อืม
ต่อครับ
item อะไรบ้างที่เราแบบ
ก็จริงๆแล้วในฐานะที่ผมเป็นแบบambassador ในฝั่งอิเล็กทรอนิกส์ต่อให้เขาจะมา
อ๋อ
theme beauty เราก็จะยังยืนหยัดว่าอิเล็กทรอนิกส์ก็คุ้มนะครับ
เออ
หลากหลายแน่นอนไม่ว่าจะ gadget ของแต่งบ้านรวมถึง
เออ
อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ บอกเลยว่าในแอป Lazada ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ บอกเลยว่าที่เขาบอกว่ามันยิ่งลดเยอะอะครับ
อืม
เวลาของมันชิ้นใหญ่ๆ อย่างพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ย ซื้อเหอะ มันแบบ มันแบบเนี่ยดูหน้าผมได้เข้าใจอะว่า มันคุ้มอะไรเงี้ยครับ
เออ เอออ่ะให้พี่ต่อฝากหน่อยครับสำหรับ Lazada 11 11 ครับ
ฝากด้วยนะครับสำหรับแคมเปญ Lazada 11.11 นะครับผมเป็นแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดแห่งปีอลังการที่สุดแห่งปี แล้วก็ มีส่วนลดมากมาย แล้วก็อยากให้มาร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งที่หน้างานใน Lazada 11.11 Trendy Space นะครับผมรวมถึงการช็อปสุดคุ้มนะครับผมที่แอป Lazada รวมถึงใครที่ไม่ได้มาที่ Trendy Space ก็สามารถดูไลฟ์ได้ใน LazLive นะครับผมแล้วก็มีอีกเยอะมาก ฝากพรุ่งนี้ 11.11 ช่วยกันปั่นเทรนด์นะครับผม Lazada 11.11 TH ไปด้วยกันบอกเลยว่า พวกเราจะมาสร้างความสุขให้ทุกคนแน่นอนครับ